อย่างอาจารย์ลักษณ์ก็ทำอยู่ในสายของแอนิเมชันนะฮะแล้วก็ทำรูปเทคนิคอะไรต่างๆทางซอฟต์แวร์พิเศษ
ครับ ครับ
หรือว่าใช้คำว่าแอปเนี่ย
ครับ
ตรงนี้คิดว่ามีส่วน ส่วนไหนที่จะเราจะช่วยทางด้านผู้ประกอบการเนี่ย
ครับจริงๆอย่างที่คุณปราโมทบอกนะครับว่าผู้ประกอบการถึงแม้จะเป็นสายดิจิทัลหรือสาย entertainment เนี่ยบางครั้งมองโลกอยู่ในทางเดียวกัน คือ one way ก็คือผลิตสื่อผลิต งานผลิตละครต่างๆแล้วก็ลงไปในแพลตฟอร์มถึงแม้ว่าที่บอกว่าเขาเป็นเข้าสื่อดิจิทัลเข้า Facebook เข้าสื่อ ไลน์ ที วี แต่จริงๆแล้วตัวนั้นเป็นแค่ทางเดียวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เขาจะรอดพ้นวิกฤตก็คือเขาสามารถที่จะทำการตลาดหรือที่คุณปราโมทบอกว่า M Square ช่วยขยายนิดนึงได้ไหมครับว่า M Square คืออะไรครับ
ครับยกตัวอย่าง M Square นะฮะก็คือ M แรกคือ Marketing M สอง ก็คือ Media นะครับ ผู้ประกอบการแล้วเราแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตนะคอนเทนต์ในสาย Entertainment หรือจะเป็นสายวิชาการก็แล้วแต่ นะในความเป็น Digital Content เนี่ยตรงนี้เนี่ย ผู้ผลิต Creator นะ จะต้องกลับมานะศึกษาว่า Digital Technology เนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าจริงๆ ตอนที่เราคิดในสมองเราตรงนี้เนี่ย นะ เติมโจทย์ไปหน่อยหนึ่งว่า อยากจะเป็นนั้นอยากจะเป็นหรือว่ามันมี ดิจิทัลเทคโนโลยีรูปแบบนี้แอปแบบนี้เนี่ย เสริมทำให้เราได้เป็นหลายๆอย่าง นะ ต <coughs> รงนี้เนี่ย มันก็จะสร้างให้เขาเนี่ย ถอยกลับมาก้าวหนึ่งก่อนที่จะลงไปผลิต เพราะถ้าคุณผลิตไปแล้วเนี่ยก็จะกลับมาแก้เนี่ยนั่นคือเรื่องยุ่งละแต่ถ้าก่อนที่จะผลิตเนี่ยรู้ว่าถ้าจะผลิตอย่างเงี้ยอย่างผมยกตัวอย่างในเกาหลีเนี่ย ในประเทศไทยก็มีคนเริ่มเริ่มทดลองทำนะ มีละครซึ่ง ในโลกของละครเนี่ยมีบางคน ซึ่งส่วนมากเท่าที่ผ่านมาชอบ happy ending ตอนจบนางเอกกับพระเอกต้องได้แต่งงานกันหวานผ่านอุปสรรคมาแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีบางกลุ่ม ซึ่งอยากจะให้ชีวิตมันรันทดแล้วก็จบแบบที่ชีวิตรันทด
เศร้า
ตรงนี้เนี่ยนะถ้าผู้กำกับได้ออกมาตอนที่เขาจะถ่ายทำแล้วรู้ว่าทำตรงนี้เนี่ย ไปฉายส่วนหนึ่งและถ้ามันมี request หรือ feedback กลับมา
ครับ
โอ้ยมีหน้าให้นางเอกตายเลยมีหน้าให้พระเอกตายเลยหรืออะไรตรงนี้เนี่ย
ครับ
เขาต้องมานั่งรอตอนที่เขาถ่ายทำเขารู้อยู่แล้วว่ามี request ตรงนี้เขาปรับ นะในการถ่ายทำการถ่ายทำซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำแบบเดิมเหมือนเดิมเนี่ยแต่มาปรับตรงสุดท้าย
ครับ อืม
นะสองตอนสุดท้ายสามตอนสุดท้ายพลิกเรื่อง
ครับ
และผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะพลิกเข้ามาดู ในส่วนนั้นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็ส่วนที่เขาจะคิดอย่างนี้ไม่ที่คุยกันเรื่องเกี่ยวกับการการรับสปอนเซอร์โฆษณาตรงนั้นเนี่ยนะในระหว่างการถ่ายทำตรงนี้เท่าที่เราผ่านมาเราใช้แบบว่าโฆษณาแฝงมีอะไรซ่อนไปซ่อนมา
ครับ tie-in
ในโลกนี้ไม่ต้องมาแฝงไม่ต้องมา tie-in นะนะแต่ว่าในโลกนี้คือการผสมผสานได้จริงๆเลยอย่างยกตัวอย่าง
ครับ ครับ
นะที่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างเนี่ย ใส่เสื้อผ้าแบบนี้
ครับ
นะครับเสร็จแล้วอยากจะซื้อชุดอย่างนี้จากพระเอกนางเอกเลือกได้เลย
กดปุ๊บ
นะในเวลาเดียวกันเนี่ยผู้กำกับก็จะเข้าใจตรงนี้ว่าตอนที่ถ่ายทำแบบนี้เนี่ยสามารถจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้
ครับ
นะกำลังทานอาหารกำลังจัดงานแต่งงานสามารถจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้ซึ่งผู้ชมทางบ้านนะหรือผู้ชมทาง ดิจิทัลมีเดียทางแพลตฟอร์มต่างๆตรงนี้สามารถเข้ามา
ครับ
interact และเกิดการซื้อขายได้จริงนี่คือการเป็นการช่วยการตลาดกับคนที่ไปหาโฆษณาหรือว่าไปช่วยขายขายสินค้า
ใช่ ใช่
บนใช้คำว่าออนไลน์
ครับ ตรงนี้คือเป็นการเปิดโลกทัศน์เลยนะครับว่า
ครับ
คนที่อยู่ในการผลิตสื่อเนี่ยสามารถที่จะคิดได้รอบด้านเนี่ยก็จะสามารถที่จะได้รายได้มากขึ้นหรือว่ารอดพ้นจากวิกฤตนี้
ใช่ครับ
ด้วยเทคโนโลยีนะครับ
แล้วก็ในกลุ่มที่สองเมื่อกี้กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตในสาย entertainment หรือสายคือ content แล้วเนี่ย
ครับ
กลุ่มที่สองก็คือ นะกลุ่มที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่นๆทั่วไปอย่างที่ยกตัวอย่างในเรื่องของการเกษตร
ครับ
นะหรือเรื่องของการท่องเที่ยวหรือเรื่องของอาหาร
อืม ครับ
วัฒนธรรมต่างๆตรงนี้เนี่ยนะผู้ ผลิตสื่อ
ครับ
นะก็สามารถจะเข้าไป ผูกพันร่วมนะสัมพันธ์กับ
ครับ ครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของสินค้าหรือเป็นเจ้าของสถานที่เที่ยวที่ต้องการจะโปรโมทนะแล้วเข้าไปร่วมใช้ความเป็นศิลป์ความเป็น creativity ของตัวเองเพื่อสร้างการตลาดและในเวลาเดียวกันก็สร้างสื่อ
ครับ
นะได้อย่างที่เรียนให้ทราบว่าสื่อตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นสื่อที่ interactive ได้นะมันวิ่งออกไปบนแพลตฟอร์ม จะเป็นทีวีจอใหญ่จอเล็กเป็นโทรศัพท์เป็นนะจะเป็น
อะไรก็ได้ใช่ใช่ได้หมดเลยครับ
iPad เป็นโน้ตอะไรก็ตามตรงนี้เนี่ยและความเป็น interactive ตรงนั้นเนี่ย ก็ร่วมกันสร้างทำเป็นคอนเทนต์และใส่ความตลาดเข้าไปในคอนเทนต์นั้นไม่ใช่ไปโฆษณา
ครับ ครับ
ฉาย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 อย่างเดียวแต่
อืม
story นั้นนะต้องอย่าลืมว่าคนที่สนใจใน story นั้นเนี่ยมีการสนใจหลายมุมมอง
ใช่
จังหวัดหนึ่งบางคนอาจจะสนใจเรื่องวัฒนธรรมบางคนอาจจะสนใจเรื่องที่ท่องเที่ยวบางคนอาจจะสนใจเรื่องอาหาร
อาหาร
นะนี่คือสิ่งซึ่งเขาจะสามารถดูเนื้อหานี้แล้วก็คลิก เลือกโดยแอปต่างๆเพื่อผสมผสานหาข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ ครับ
นั่นก็จะเป็นการเปิดตลาดกว้าง โดยใช้ entertainment content หรือ digital content ตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งการตลาดและก็เป็นทั้งมีเดีย
มีเดีย ครับ ครับ ครับ
เข้าไปถึงผู้ชมผู้ฟัง
ครับ ตรงนั้นนั่นเองที่เราตอนนี้มีคอนเซปต์ที่เรียกว่า one story one community ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็คือจริงๆก็สังคมของเราเนี่ยเจ็ด เจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะเอาเรื่องราวของแต่ละชุมชนเนี่ยมาสร้าง ขึ้นมาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเอา media เข้าไปจับแล้วก็เป็นขยายการตลาดได้
ใช่ครับผมก็หวังว่าไอ้ One Community One Content ตรงนี้เนี่ย จะเป็นการช่วยเหลือ
ครับ
ในภาคของผู้ผลิตสายคอนเทนต์เองก็ตามหรือในภาคที่เป็นผู้ประกอบการในสาขาอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งสามารถจะนำเรื่องราวซึ่งถูกแปลงมาเป็น Digital Entertainment Content แล้วเนี่ยไปทำการตลาดและเป็นการทำการประชาสัมพันธ์แบบมีเดียเสริมไปอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็อาจารย์ลักษณ์ครับอย่างที่เราได้คุยกันมาตรงนี้เนี่ย อาจารย์ลักษณ์มีมุมมองอย่างไงนะที่ที่ผมเห็นว่าพอมี
ครับ
ห้าจี มีเทคโนโลยีรูปแบบใหม่แล้วเนี่ย ประเทศไทยจะนำพา
อืม
นะ Digital Entertainment Content ของเราเนี่ยออกสู่ตลาดโลกนะได้ยังไงมีความเห็นยังไงบ้าง
ครับ อย่างที่อาจารย์ปราโมทบอกเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า บริษัทต่างๆทางด้านมีเดียเนี่ยควรจะต้องปรับตัวแล้วก็สามารถที่จะ ทำอย่างไรให้ digital content ของตัวเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้มากขึ้นโดยผ่านทางด้านเทคโนโลยีอย่างเช่นโครงการมวยไทยไอกล้านะครับ
ครับ
เอ่อเราเอาอัตลักษณ์วัฒนธรรมของไทยอย่างที่คุณปราโมทบอก One Story One Community เนี่ย
ครับ
แต่ทำไงให้สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีจับท่าทางมวยไทยแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
สอนออนไลน์ได้เพราะพออยู่ในภาวะวิกฤตคนไม่สามารถที่จะเข้ามาในประเทศไทยหรือว่าเปิดโรงยิมได้ก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้
ครับ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะฮะ มวยไทยกล้านี้เนี่ย
ครับ
นะได้ถูก ท่าต่างๆนะซึ่งเป็นเป็นตั้งแต่ท่า
ครับ
basic จนถึงท่าของปรมาจารย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ถูกใช้คำว่า animated ทำเป็น
ครับ
digital content แล้วตรงนี้นอกเหนือจากการสอนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าประเทศที่เขาสนใจ นะบริษัททำเกมนะ ห <coughs> รือบริษัททำ เป็นการ์ตูนก็ได้นะแต่เป็นแอนิเมชันเนี่ยเข้ามาสนใจใช้เนื้อหาพวกนี้ไปต่อยอด
ครับ
นะประโยชน์ที่เราจะได้นอกเหนือจากโอเคทางด้านธุรกิจทางด้านเกมหรืออะไรก็ตามนะ
มหาศาลเลยใช่
เราจะได้การโปรโมท
ครับ
มวยไทยครั้งยิ่งใหญ่แล้วถ้าเอาได้เอามาผนึกกับการจัดแมตช์ใหญ่ๆของเมืองไทยที่เป็นมวยไทยไปสู่มวยโลกอะไรตรงนี้มีจัดแมตช์ใหญ่ๆเนี่ยก่อนที่จะจัดยกตัวอย่างนะก่อนที่จะจัดแมตช์ใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยเดือนสองเดือน
ครับ ครับ ครับ
นะก่อนล่วงหน้าการทำ marketing กับ media ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำเป็นเกมให้
อืม ใช่
match กับ boxer A boxer B โดยนะผู้เล่นทางบ้านผู้เชียร์ทางบ้านนะได้เล่น
ครับ ครับ
แล้วก็มาดูแมตช์จริงในความเป็นไลฟ์ทีหลัง
ครับ ครับใช่
นี่ก็จะสร้างประวัติประวัติศาสตร์ใหม่
ครับ
นะของรูปแบบของวงการมวยไทย
ใช่ครับผมคิดว่านอกจากมวยไทยแล้วเนี่ยเรามีวัฒนธรรมอัตลักษณ์ไทยที่มีเยอะแยะเลย
ครับ
ถ้าสามารถที่อย่างที่บอกว่า ใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาสร้างให้มันเกิด Product ใหม่ๆเนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดแล้วสร้างรายได้เข้าประเทศได้มหาศาลเลยนะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ปราโมทครับทีนี้ตอนนี้สตูดิโอต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วพอภาวะวิกฤตเนี่ยบางครั้งก็ไปออกกองไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนยังต้องการบริโภคสื่อต่างๆพวกนี้เยอะมากเนี่ย อาจารย์ปราโมทมี ไอเดียยังไงในแง่ของการนำ M Square มาแก้วิกฤตในครั้งนี้ครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับคิดว่า ทุกสถานีหรือทุก production house ต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือหมดแล้วล่ะเพราะสมัยนี้ซื้อมันก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือดิจิทัลรูปแบบใหม่หมดแล้วเนี่ยแต่เหมือนที่เขาชอบพูดนะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาสิบชิ้นเนี่ยจริงๆใช้สามชิ้น นะฟังก์ชันเต็มไปหมดเลยแต่ไม่ได้ใช้อย่างยกตัวอย่างในสตูหลายๆอย่างตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วการออกนอกกองถ่าย นะในหลายๆที่เนี่ยลำบากนะต้องมานั่งนะจุดธูปปักตะไคร้อะไรอะไรกันฝนนะอะไร เดี๋ยวดารามาไม่ครบองค์หรืออะไรอะไรจัดกันไม่ได้ตัวนี้ผมคิดว่านะรูปแบบโดยเฉพาะยิ่งมาเจอ New Normal ด้วยแล้วเนี่ยกับคนหมู่มากจะลำบากแต่ถ้าได้ใช้ดิจิทัลจริงๆนะ digital content ในความเป็นอย่างที่เป็นแหล่ง library ของคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ยแล้วมาใช้ประโยชน์เพราะว่าการแชร์นะ cost ของตรงนี้แทนที่จะไปนั่งผลิตกันเองใหม่ทำ ทำการ์ตูนก็ผลิตใหม่ทำรายการก็ผลิตใหม่ทำเกมก็ผลิตใหม่ทำวาไรตี้โชว์ก็ผลิตใหม่ทำละครทำหนังทุกคนผลิตไปแล้วไม่ได้ผลิตเป็นตัวเป็นตนครบเรื่องสักทีหนึ่งถ้ามีหน่วยงานของรัฐอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างเนี่ยมาผลิตตัวกลางตรงนี้ให้เป็น library asset และทุกคนมาใช้ได้เนี่ยผมอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นสายของธุรกิจ entertainment ก็ตาม หรือสายธุรกิจผู้ประกอบการในสาขาอื่นๆซึ่งหวังว่าจะใช้ M Square ในรูปแบบของ Marketing บวกกับ Media โดยใช้เนื้อหา Entertainment Content แน่นอนถ้า ท่านแค่จะต้องการจะโปรโมทร้านอาหารของท่านแต่ต้องมานั่ง นั่งทำ Animated เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ท่านคงทำไม่ไหวแต่ถ้าภาครัฐนะเข้ามาทำในส่วนของเป็น Public Domain นะเป็น asset ซึ่งทุกคนเอาไปใช้ได้ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าจะช่วยผู้ประกอบการนอกจาก entertainment content ซึ่งสามารถจะนำไปได้ประโยชน์นะในตลาดทั่วโลกแล้วเนี่ยจะช่วยผู้ประกอบการประกอบการในสาขาอื่นๆได้อีกมากเลยนะก็อยากจะนะ ตอนคิด นะว่าจะทำสินค้าตอนคิดว่าจะทำละครตอนคิดว่าจะทำ product ตอนคิดว่าจะทำการตลาดยังไงนะ นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้กัน เรียนรู้ว่า Digital Technology มันทำอะไรได้บ้าง นะฮะ แล้วการทำอะไรได้บ้างตรงนั้นเนี่ยผสมสารกับ creativity ของเรา นะ แล้วใช้มีเดีย มีเดียที่เหมาะสมจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นมัลติมีเดียไปหมดแล้วเนี่ยเรากวาดไปตรงไหนถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดีอย่างยกตัวอย่างนะ ตอนนี้ เด็กกลุ่มหนึ่งเต้นอะไรก็ได้สนุกสนานคุณดังไปทั่วโลกได้ทันทีเลย นะเพราะมีคนช่วยแชร์คุณฉันฉันใดฉันนั้นเหมือน
TikTok
TikTok ฉันใดฉันนั้นนะถ้าคุณเสนอ สินค้าคุณในรูปแบบใหม่ ด้วย creativity ใหม่ๆพร้อมเทคโนโลยีซึ่งทำให้ความ
อืม ครับ
ลำบากหรือจินตนาการสมัยก่อนที่เป็นอนาล็อกมันทำไม่ได้
ครับ ครับ
นี่มันทำได้แล้ว
ครับ
ถ้าคุณได้เนื้อหาแบบนี้แล้ว M Square ของคุณก็จะทำกิจการของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของคอนเทนต์สายตัวเองหรือคอนเทนต์ของสายอื่น
ครับ
ซึ่งไปผสมผสานช่วยการตลาดและการประชาสัมพันธ์ในอุตสาหกรรมต่างๆได้ง่ายขึ้น
ครับ ใช่นี่ก็คือความสำคัญของมีเดีย หรือการทำสื่อไม่ว่าจะเป็นอยู่ในวงการใด ถ้าสมมติว่าเรามีสื่อการนำเสนอซึ่งดูดีแล้วก็สามารถที่จะ รวมการตลาดได้ก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้แล้วก็พลิก ภาวะวิกฤตนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เหมือนกับที่เขาชอบพูดกันว่า ศิลป์กับศาสตร์มันจะขัดกัน นะ แต่ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆตรงนี้เนี่ย ศาสตร์ซึ่งมาทีหลัง เทคโนโลยีต่างๆ มันจะมาช่วยนำพาศิลป์หรือครีเอทีฟต่างๆ ตรงนี้ครีเอทีฟตรงนี้จะเบิกบานได้เต็มที่
ใช่
นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการตลาด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการประชาสัมพันธ์
ครับ
รูปแบบกลไกเทคนิคพิสดารต่างๆ ซึ่งจะเสริมให้เนื้อหาให้ Product หรือให้ธุรกิจ นะ shining ขึ้นมานะมีสิ่งแตกต่าง นี่คือสิ่งซึ่ง Digital Technology Digital Platform โดยเฉพาะ ห้าจี จะเป็นตัวนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ครับ
จากที่คุณปราโมทนะครับอาจารย์ปราโมทพูดถึงเรื่อง ห้าจี เนี่ยผมเห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ การมาของโทรศัพท์ตั้งแต่ สองจี สามจี สี่จี ห้าจี จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องการเรื่องเสียง แต่มันต้องการเรื่องสื่อเรื่องมีเดียเรื่อง entertainment ใช่ไหมครับทีนี้พอทางอาจารย์ปราโมทพูดถึงเรื่อง M Square เนี่ย
ครับ
อยากจะให้ขยายความหรือว่ายกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมครับว่าจะใช้ ห้าจี เนี่ยมาใช้ประโยชน์กับตัวผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นทางด้านมีเดียหรือว่าทางด้านอื่นเนี่ยได้อย่างไรบ้าง
ครับ อย่างที่ยกตัวอย่างไปนะฮะ อย่าง มิชลินเจ๊ไฝของเราซึ่งโด่งดังไปทั่วเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามาคิดรูปแบบของการทำการตลาดเป็น M M Marketing บวกกับ
ครับ
M Media ซึ่ง M Media เนี่ยนะฮะเจ๊ไฝได้เป็นเต็มๆละนะฮะในการเป็นเป็น เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ซึ่งมิชลินก็เอาไปออก นะหรือว่าใครไปถ่ายทำไปออก แต่ถ้า ได้มีการคิดเรื่อง Marketing ให้เจ๊ไฝอีกทีหนึ่งนะเราจะทำรูปแบบของ Digital Content ในรูปแบบของสาระต่างๆ เนื้อหาต่างๆ เพิ่มเสริมเพิ่มเติมเข้าไป อย่างยกตัวอย่างกำลังนั่งดู YouTube ซึ่ง ห้าจี ตรงนี้มีแอปเปลี่ยนได้ทุกภาษาของโลกไหนที่ดูเจ๊ไฝอยู่นะเสร็จแล้วตอนที่เจ๊ไฝ
จี ครับ
กำลังผัดน้ำมัน นะโยนเส้นลงไป เส้นที่เป็นเส้นตรงนั้นเนี่ยก็จะมีคลิกขึ้นมาของ digital content เกี่ยวกับเส้นจันทร์ เส้นจันทร์ตรงนี้นะ
รายละเอียดของเส้นจาน
มีส่วนประกอบยังไงมาจากเมืองไหน มีคุณค่ายังไงเป็นยังไง เราจะมีรายละเอียดตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็น digital content ในความเป็นข้อมูลเนื้อหาต่างๆผสมผสานพร้อมกับนั้น
ครับ
เจ๊ใสจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการ นะ คนที่ชอบกินผัดไทย หรืออยากจะลองผัดผัดไทยในการดูการ cooking ของเจ๊ไฝตรงนี้เนี่ยแต่โอเคยังมาเมืองไทยไม่ได้ แต่สามารถจะไปหาทานได้ที่ ร้านอาหารไทยทั่วโลก
ครับ
หรือจะสั่งซื้อเส้นจันทร์ที่เจ๊ไฝ
กึ่งสำเร็จรูป
เป็นตัวเลือกพิเศษทำกึ่งสำเร็จรูป ตาเจ๊ไฝได้นะ
อืม
รวมถึงนะ ingredients ต่างๆ อย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำที่เจ๊ไฝเลือกนะจากจังหวัดนั้นเลยก็ตาม
ครับ ครับ
จะเป็นหัวปลี เป็นถั่วงอก เป็นกุ้ยช่ายหรืออะไรก็ตามที่จะไปทำตรงนี้
ครับ ครับ
ทุกอย่างมีข้อมูลโภชนาการ มีข้อมูลในการเก็บรักษา มีข้อมูลในการซื้อหานะครับ
ครับ
นี่คือการทำการตลาดภาคใหญ่เลย ทุกอย่างไม่ใช่แค่ผัดไทยที่ต้องมาเอาของจริงของเจ๊
โอ้อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าปกติเจ๊ไฝเนี่ยทำเต็มที่ก็วันหนึ่งอาจจะสองร้อยจานแต่ถ้าสามารถที่จะใช้ ห้าจี ใช้เทคโนโลยีในการที่จะให้คนกดสั่งเนี่ย แกอาจจะขายได้เป็นวันละพัน
แกจะขายสูตรและอาจจะทำให้
ขายใช่ใช่ครับ
ผัดไทยในร้านอาหารไทยทั่วโลกเนี่ยเอาสูตรของแก
ขายได้ทั่วโลกด้วย ครับ
ไปทำได้เลย
ครับครับ
นะนั่นคือการโปรโมทประเทศไทย สินค้าของไทย
ผ่านสื่อ
ผ่าน การตลาด
เทคโนโลยี
แล้วก็ ด้วยสื่อที่เป็นดิจิทัลรูปแบบใหม่
ครับอย่างที่พี่ประโมททางอาจารย์ประโมทเรียกว่า M Square
ใช่ครับ